รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการคนครองธรรมค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอีกหนึ่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นพุทธสถานนะคะของพื้นที่ในตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ นั่นคือวัดเขารูปช้างนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการประกอบพิธีทางศาสนาของพี่น้องในพื้นที่ และที่สำคัญค่ะ ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาของพื้นที่ชายแดนภาคใต้อีกด้วย และก็เป็นวัดนานาชาติของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของพื้นที่ชายแดนใต้ของเราค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักวัดเขารูปช้างอย่างเป็นทางการกันค่ะ วัดเขารูปช้าง เจดีย์หินอ่อนสวยงามตั้งตระหง่านท่ามกลางขุนเขาแก้ว หมู่ที่ 6 ตำบลประดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งได้ถูกสร้างจำลองขึ้นมาจากมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ความงดงามของหินอ่อนแผ่นใหญ่ ได้ถูกเรียงต่อเป็นชั้นๆ ดูแล้วสวยงามกลายเป็นแหล่งดึงดูดให้ผู้คนที่ผ่านมาต้องหยุดชื่นชมความงดงามนี้ และเมื่อได้เข้ามาสัมผัสความเงียบสงบภายในพื้นที่วัด กับบริเวณห้องโถงของมหาเจดีย์ ยิ่งทำให้หลงไหลกับความสวยสดงดงาม และความสงบของวัดเขารูปช้าง วัดเขารูปช้าง เริ่มสร้างมาเมื่อปีพุทธศักราช 2511 เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ห่างจากตลาดประดังเบซา ตลาดชายแดนไทยมาเลเซีย ประมาณ 13 กิโลเมตร ซึ่งมีพระอธิการโฮชีฉันทโก เป็นเจ้าอาวาสวัด ซึ่งท่านได้เป็นชาวสิงคโปร์ และได้จำพรรษาที่วัดนี้ จนท่านสามารถพูดภาษาไทย และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยพุทธ และชาวต่างชาติ ที่ได้เดินทางมาที่วัดเขารูปช้าง และหลายคนคงเกิดคำถามขึ้นในใจว่า เหตุใดวัดแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าวัดเขารูปช้าง ซึ่งเมื่อเข้ามาถึงบริเวณวัด กลับไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นช้างเลย แต่กลับเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่ตั้งสวยงามกลางขุนเขา ลายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นานาพันธุ์ วัดเขารูปช้าง ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาเทือกเขาแก้ว ซึ่งหากมองจากมุมกว้าง เทือกเขาแก้วมีลักษณะคล้ายกับช้าง และคนในพื้นที่บอกว่าเป็นเขารูปช้าง จนเป็นที่มาของชื่อวัดว่าวัดเขารูปช้างนั่นเอง คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการคนครองธรรมค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่วัดเขารูปช้างนะคะ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องในพื้นที่ของตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ เรียกได้ว่านะคะ วัดแห่งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญของพื้นที่อีกด้วย แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นวัดนานาชาติของพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะ พี่ซ่อนค่ะก็ได้อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดรูปเขารูปช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นมัสการค่ะเจ้าอาวาสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าวัดเขารูปช้างคะก่อสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะพระอาจารย์คะ
เจริญพรโยมทั้งหลาย อาตมาชื่อพระอธิการ บูชีชันโก ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองที่วัดเขาลูกช้าง อาตมา <coughs> บ้านเกิดที่ประเทศสิงคโปร์ มาวัด เมืองไทยตั้งแต่ปี 2534 ปีนี้ก็พรรษา 32 แล้ว โยมถามว่าที่นี่เรียกวัดเขาลูกช้าง
ค่ะ
วัดเขาลูกช้าง เขาลูกช้างตามที่ชื่อหมู่บ้านนี้ อยู่อีกไกลจากวัดนี้3 กิโลเมตร วัดที่หมู่บ้านชื่อเขาลูกช้างคือว่า ถ้าเราไปเดินทางจะ ของเงี้ยนะ จะมาถึงที่ เขาลูกช้างนี้
ค่ะ
ไกลๆมองเห็นมีตัวช้างสองรูป
หมายถึงภูเขาเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ ถ้าถ่ายรูปถ่ายได้มันเป็นช้างสองรูปสองตัว
อา ค่ะ <chuckles>
แล้วก็หมู่บ้านก็ตามที่ภูเขาอย่างนี้ชื่อหมู่บ้านเขาลูกช้างแล้ว
ค่ะ
วัดนี้ก็ตั้ง ในที่หมู่บ้านนี้ก็ตามชื่อ หมู่บ้านเขาลูกช้างชื่อ
อ๋อ
วัดเขาลูกช้าง
ค่ะ แสดงว่าท่านเจ้าอาวาสเองเนี่ยค่ะก็ไม่ได้คนพื้นที่ของไทยเราใช่ไหมคะ
ใช่
ท่านมาจาก
อาตมาเมื่อกี้ก็บอกแล้วบ้านเกิดที่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ โอ้
มาบวชเมืองไทย ตั้งแต่ปี 2534
โอ้แล้วทำไมถึงเลือกเป็นพื้นที่ที่นี่อะคะ
เพราะที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆเท่ากับเกาะภูเก็ต
อืมค่ะ
อยู่ในเมืองไทย ทุกๆจังหวัดแล้วมีธรรมชาติ ภูเขา
ค่ะ
ถ้ำแม่น้ำ
อืม
หลายอย่างนี้ ประเทศสิงคโปร์ไม่มี
อ้าว <chuckles>
<laughs> มีคือเป็น <coughs> เล็กๆใช่
ทะเล อย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
เรามาถึงนี้เราชอบที่ เขต เขาลูกช้างเป็นวิเวกนะ
อ๋อ
ที่ สำหรับที่พระภิกษุเข้ามา เป็นสถานที่ ได้ปฏิบัติธรรม
อา ค่ะท่านก็เลยเลือกพื้นที่ที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วแต่เดิมอะค่ะพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะเป็นป่าหรือว่าเป็นอะไรคะที่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างวัดเขารูปช้างเนี่ยค่ะ
จริงๆ ที่พระที่สร้างวัดเขาลูกช้างนี้เป็นหลวงพ่อ
ค่ะ
เจ้าองค์ที่แรกนะ
ค่ะ
พระมงคลญาณโคนนะ
อ๋อ
ท่านก็มาจากประเทศสิงคโปร์
อืม
สมัยก่อนปี 2511 เดินธุดงค์ กับอีกรูปหนึ่งพระไทย
ค่ะ
พระธุดงค์เข้ามา ปฏิบัติธรรมเป็นเพื่อนกัน
อืม
สมัยก่อนเขามาที่นี่ไม่ได้มีอะไรเป็นป่าธรรมชาติ
อืม
ใครเข้ามาต้องเดินทางจากปาดังเบซา
ค่ะ
เดินเข้ามาประมาณ12 กิโล
อืมค่ะ
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
<chuckles>
มาแล้ว พระธุดงค์ ทั้งหมดก็อยู่อาศัยในถ้ำเจ้าแม่เพราะ
อาค่ะ
ถ้ำเจ้าแม่มีกองมีแม่น้ำ
อืม ค่ะ
พระก็ใช้อาบน้ำอะไรได้
อืม
ซักผ้าจีวรนะ
ค่ะ
ตอนเช้าพระก็ไปบิณฑบาตเอง
อื
เดินออกไป เข้าหมู่บ้านหรือ ที่ในเมืองนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ หลวงพ่อ พระมงคลญาณคุณมา ตอนเล็กมาคือมี จิต อธิษฐานว่าจะปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐาน
ค่ะ
ก็ มาแล้วอยู่ หลายปีแล้วก็คิดว่าที่นี่ มันเป็น เหมาะสมสร้างวัดนะ
อ๋อค่ะ
เพราะที่ หลวงพ่อองค์นี้เขาดูฮวงจุ้ยเป็น
อืม
คือ เขาเห็นว่านี่เหมาะสมสร้างวัดได้
ค่ะ
<coughs> คือตั้งแต่ ท่านหลวงพ่อเขากรรมฐานออกมา2 ปีแล้วในปีประมาณ2010 16 17นะ
ค่ะ
เริ่มพัฒนาที่ถ้ำเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
เป็น สร้างรูปภาพก่อน
อืม
รูปเก้าเมตรสูงเยอะนะเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
ตอนแรกก่อสร้างใหม่ๆนะยังไม่มีถนน
ค่ะ
<coughs> ก็ทุกอย่าง วัตถุก่อสร้างต้องอาศัย จักรยาน
อืม
ปูนอะไรต่างๆตั้งบนจักรยานก็ละจักรยานเข้ามา
<chuckles>
มันสร้างยาก
ค่ะ
มากลับไปก็1 วันแล้ว
อืม
แล้วหลวงพ่อสั่งวัตถุก่อสร้างก็ต้อง เดินออกไปนะ
อ๋อ
เพราะอย่างนี้สมัยก่อนไม่มีมือถือเช่นเรา
<chuckles>
ก็มีวิดีโอมีอะไรพูดได้
ค่ะ
สั่งของง่าย
<chuckles>
<laughs> สมัยก่อนมาไม่
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดชัดเจนแล้วจะว่าต้องการอะไรเขียนให้ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
เขาที่คนขายวัตถุก่อสร้างก็รับรู้แล้วตามทุกอย่างที่รายการส่งมาก็ให้ช่างคนหนึ่ง ตั้ง วัตถุก่อสร้างบนจักรยานก็ละเข้ามา
ค่ะ โอ้โฮคุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะจากที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าแต่เดิมนั้นน่ะค่ะท่านเจ้าอาวาสรูปแรกนะคะที่เดินทางมา ปฏิบัติธรรมในพื้นที่ของทางภาคใต้ก็มาอาศัยอยู่ด้านหลังของวัดเขารูปช้างซึ่งจะมีถ้ำอยู่เป็นถ้ำเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ด้วยความที่ท่าน ได้ปฏิบัติธรรมในพื้นที่ก็เลยมีการก่อสร้างวัดแต่ในอดีตนั้นตรงนี้คุณผู้ชมค่ะมันเป็นพื้นที่ป่า แล้วกว่าที่แบบจะสร้างวัดที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยต้องใช้เนี่ยแหละค่ะเท้าแล้วก็ปั่นจักรยานเพื่อที่ไปสั่งของในตัวของเมืองปะดังเบซาซึ่งห่างจากที่วัดเนี่ยประมาณ12กิโลเมตรใช่ไหมคะกว่าจะแบบปั่นไปได้แต่ละครั้งแล้วก็กลับมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อยากจะบอกว่าณปัจจุบันนี้ วัดเขารูปช้างถือว่าเป็นวัดที่โด่งดังแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยเองต่างชาติได้เข้ามาในพื้นที่มาสักการะบูชาเพราะถือว่าเป็นวัดที่มีความงดงามมากๆค่ะแล้วที่สำคัญถือว่าเป็นวัดพื้นที่ในชายแดนภาคใต้ที่เรียกได้ว่าเป็นวัดนานาชาติของพื้นที่แห่งนี้ด้วยค่ะจะเห็นว่าการก่อสร้างค่ะเจ้าอาวาสค่ะจะคล้ายๆกับพุทธคยาใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ที่ เกี่ยวกับพุทธคยาโบสถ์นี้ หลวงพ่อพระมงคลญาณคุณ ตอนเล็ก ไป สักการะบูชาที่ประเทศอินเดียนะ
ค่ะ
เขาไป ในโบสถ์ ก็มีประธานพระนะ
ค่ะ
หลวงพ่อเสียสละนิ้วนะ
นิ้วของ
เอานิ้ว
อ๋อค่ะ
ที่รูปภาพยังอยู่นั่น
ค่ะ
เขาหลวงพ่อตั้งใจว่าจะมาเมืองไทย ปฏิบัติธรรม
อืม
และจะสร้างวัด
อืม
ก็ หลวงพ่อ ตั้งใจแล้วก็เสียสละนิ้วใน พระทานพระในบุตรพุทธกยานะ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อไปอีก2 ครั้ง
ค่ะ
หลังประมาณ4 ปี 5 ปีก็ไปอีกหนึ่งครั้งที่สอง หลัง10 ปีอีก ก็ไปอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดหลวงพ่อเม้งสำหลวงพ่อพระมงคลญาณคุณเสียสละนิ้ว
อืม นิ้ว
3
3 นิ้วอืม
นิ้ว คือหลวงพ่อตั้งใจว่า มาถึงเมืองไทยแล้ว ก็ พื้นที่นี้มันเหมาะสมสร้างวัด หลวงพ่อก็อธิษฐานว่าจะให้สร้างวัดสำเร็จ
อืม
นี่คืออธิษฐานอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวปัจจุบันนี้เรานั่งในโบสถ์นี้กับเราเดินเที่ยวทั้งวัดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกว่าหลวงพ่อเสียสละ40 ปี จะให้นี่วัดสร้าง
อืม
สำเร็จกับสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมี
สำเร็จ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะด้วยแรง พลังแห่งความศรัทธาของเจ้าอาวาสรูปแรกนะคะที่ได้ไป สักการะบูชาพระ พุทธคยาณประเทศอินเดียแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าท่านมีโอกาสกลับมาที่ไทยอยากจะสร้างวัดและด้วยพลังแห่งศรัทธาเนี่ยค่ะก็เกิดเป็นวัดรูปเขารูปช้างสำเร็จตลอดระยะ 40 กว่าปีก็ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่สักการะบูชาของคนในพื้นที่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าวัดเขารูปช้างเนี่ยจะมีไม่ใช่แค่พระภิกษุสงฆ์ไทยเท่านั้นใช่ไหมคะก็จะมีในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ต่างชาติด้วย
ใช่
ค่ะตรงนี้เราได้แบบเหมือนกับว่าพระภิกษุสงฆ์ที่จะมาบวชไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีต่างชาติก็ดีที่จะมาบวชที่เนี่ยค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่ พระภิกษุเข้าพรรษาในวัดเขาลูกช้าง
ค่ะ
มีจำนวน10รูป
อ๋อค่ะ
มี3รูปเป็น ชาวไทยก็คือว่าและพระไทย
ค่ะ
แล้วก็มี
<laughs>
อีก7รูปมันเป็นชาวต่างชาติมีคนมาเลกับคนสิงคโปร์
อา
อาตมาก็มีแนะนำและเป็นชาวสิงคโปร์
ค่ะ
ก็มี หลายรูปมาจากสิงคโปร์ก็มีมาจาก ประเทศมาเลเซีย
อืม
วัดนี้ก็ยินดีต้อนรับ ใครจะมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะก็อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสบอกนะคะว่าที่นี่ค่ะวัดเขารูปช้างเนี่ยเราก็แบบเปิดกว้างด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกวัดในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นค่ะในเรื่องของการเดินทางในพื้นที่ของปะดังเบซาเองก็มีด่านชายแดนในเรื่องของการเดินทางไปประเทศมาเลเซียแล้วก็รวมไปถึงประเทศสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ติดประเทศชายแดนเพื่อนบ้านของเราค่ะก็เลยทำให้มีพุทธศาสนิกชนนะคะชายไทยค่ะได้เข้ามาบวชแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่วัดเขารูปช้างแห่งนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะท่านเจ้าวาดคะนี่ก็อยู่ในช่วงของ เข้าพรรษาซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยพุทธอยากจะให้ท่านเจ้าวาดนะคะได้ขยายความถึงความสำคัญของเข้าพรรษาค่ะ
เรื่องในเขาพรรษา <coughs> ที่ พุทธเจ้าบัญญัติไว้ให้พระภิกษุ ในฤดูฝน จะอยู่ในพื้น วัด หรือสำนักหนึ่ง ประมาณ3 เดือน
ค่ะ
<coughs> ไม่ได้ไปไหนเหมือนกับที่วันธรรมดาได้เดินธุดงค์ไปเที่ยวนี้เที่ยวนั้น ที่ช่วง หน้าฝนนะเพราะ อากาศไม่ดี มันไม่เดินทาง พระเดินทาง
ลำบาก
เหมือนกับวันธรรมดาไม่เหมาะสม
ค่ะ
คือก็มีโอกาสให้พระอยู่นิ่งๆ3 เดือนอยู่ในที่วัดหรือสำนัก
ค่ะ
ไปในป่าสมัย ฝึกหัด ศีล
อืม
สมาธิกับปัญญา และ หมู่คณะสงฆ์ อยู่ในวัด เป็นที่อาศัยของญาติโยมอยู่เขตวัด โยมก็เห็นว่ามีสงฆ์อยู่ในวัดก็เวลาว่างแล้วไม่ได้ทำงานจะเข้ามาวัด ทำบุญมารับศีลมาภาวนา <coughs> เหมือนกับที่โยมเมื่อกี้มาปรึกษาว่าเขามาวัดเขารูช้างจะบวชพราหมณ์7 วันได้ไหม เราก็ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
สาธุ
<chuckles> ค่ะแล้วนอกจากเนี้ยค่ะท่านเจ้าอาวาสคะในส่วนของพระภิกษุสงฆ์เองก็จะมีในส่วนของเวลาเข้าพรรษาก็จะมีการถือศีลปฏิบัติธรรมณวัดสถานที่ที่ตั้งแล้วถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะจะต้องปฏิบัติตัวยังไงไหมคะในช่วงของเข้าพรรษาเนี่ยค่ะ
อ๋อใช่ คือว่าคนเข้ามา วัดเขารูช้าง มา ปฏิบัติธรรม โดย ที่กฎระเบียบของวัดคือว่าตื่นเช้าตีสี่ตีสี่ครึ่งมาทำวัดเช้า ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพักผ่อนสัก15 นาทีพระก็ไป บิณฑบาต ในหมู่บ้าน
ค่ะ
นาถ้ำนี้ เสร็จแล้ว พระกลับมาก็พักผ่อนสักครู่ก็กินเช้า7 โมงเช้าก็ ฉัน ข้าวต้ม เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างต้องช่วยทำความสะ
อา
อาดเหมือนกับโยมเห็นเมื่อกี้มีพระมาถูพื้นแล้วแบ่งเพราะวัดนี้ใหญ่มากเลย
ค่ะ <chuckles>
พระทำที่นี่ทำที่ถ้ำ
ค่ะ
ทำ หลายที่
หลายจุด
แบ่งงาน
ค่ะ
ให้วัดนี้ดูแล้วสะอาดนะ มีสวยงาม
อืม ค่ะ
โยมมาเที่ยวแล้วก็เกิดความสุข
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ของตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแล้วก็รวมไปถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะนั่นก็คือวัดเขารูปช้างนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีโอกาสมาเที่ยวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ขอแนะนำค่ะว่าสักครั้งหนึ่งนะคะได้มาเที่ยวในพื้นที่ของวัดเขารูปช้างมาสักการะบูชา มานมัสการนะคะเจ้าอาวาสค่ะรับรองค่ะว่ามาครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกท่านจะประทับใจด้วยวัดที่มีความสวยงามแล้วก็นอกจากนี้เรายังได้ศึกษาประวัติศาสตร์เพราะว่าด้านหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนั่นคือเป็นถ้ำใช่ไหมคะภายในถ้ำก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆค่ะในโอกาสนี้นะคะขอ
ใช่
ขอบพระคุณค่ะท่านเจ้าอาวาสนะคะที่ได้มาให้แง่คิดแล้วก็ได้มาให้ทางรายการคนครองธรรมค่ะได้เยี่ยมชมที่วัดเขารูปช้างแห่งนี้ค่ะ
สาธุ
และความงดงามของวัดเขารูปช้างที่ได้ตั้งโดดเด่นของพื้นที่ตำบลปะดังเบซา ซึ่งเกิดจากแรงศรัทธาของพระสิงคโปร์อย่างพระมงคลญาณคุณ หรือจวงเจียนยะสโร เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเขารูปช้าง ความงดงามภายในของมหาเจดีย์ในแต่ละชั้นที่ได้สอดแทรกการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ไทย จีน และอินเดีย นอกจากจะเป็นสถานที่สักการะบูชาของชาวพุทธในพื้นที่แล้ว วัดแห่งนี้เปรียบเสมือนทูตทางศาสนาที่เป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสำคัญของคนเอเชีย ในการเดินทางเข้ามาสักการะบูชาณวัดแห่งนี้ และวัดเขารูปช้างยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่ปะดังเบซาอีกด้วย สติมาสุขเมทติ หมายถึง ผู้มีสติย่อมมีความสุข
ค่ะและวัดเขารูปช้างแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ และเรียกได้ว่าเป็นวัดนานาชาตินะคะ ที่มีภิกษุนะคะในส่วนของชาวไทยเอง แล้วก็ภิกษุในส่วนของชาวต่างชาติค่ะ ได้มาจำวัดที่วัดแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม แล้วก็รวมไปถึงวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่ปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแห่งนี้ค่ะ ครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการคนครองธรรมนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายกับภาพสวยๆของวัดเขารูปช้างในพื้นที่ตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ